สวัสดีครับ วันนี้ เราไปต้มน้ำใบชะพลูกินกันดีกว่า เขาบอกว่าน้ำใบชะพลู มันจะลดน้ำตาลในเลือดได้ ลองดูลองดูวันนี้ จะรอดไหมน้ำใบชะพลูของกู จะรอดหรือจะรั่ว เดินไป เดินไปหลังบ้าน หลังบ้านมีใบชะพลูอยู่ไปแอบเอามาดิฟ้า อ้าว กูเดินมาตัวปิวเลย กูลืมเอามีดมา ชิบหาย เดินกลับ มาแล้ว มาแล้ว กูได้แล้วมีดกู เดินไปหลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้าน อะชึบชึบเลี้ยว เฮ้ยว่าไงโอก ไอโอกว่าไง กินข้าวยังมึงอะใบชะพลูใบชะพลู ชะพลู อยู่ไหนวะ แม่บอกอยู่แถวนี้ นี่ไง เพียบเลย เจอแวว อะชึบอะชึบ บอกให้ใส่มาทั้งต้น ทั้งต้น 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 กูซัดเลย โอ้ยมีดก็ตัดทุกอย่างเข้า ตัดทุกอย่างไม่เข้า ยกเว้นนิ้วอ่ะ ชอบเข้าจริงๆ มีดบ้านกูเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาเหลี่ยมก่อน ชึบ ชึบเด็ดโจร แล้วนี่ใบอะไร ทิ้ง ทิ้งดิ เพี้ยแดก เพี้ยแดกทิ้งไป อันนี้เก็บไว้ จึ๊บ ชึบชึบ นี่ยังไงเนี่ย ดูดิ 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 อันนี้ไม่เอาเน่า ทิ้งไป ทิ้งไปโชะ อันนี้ดี ต้นนี้แจ่มจรัส แจ่มจรัส สามต้นพอวะ
อ้าวนู่นน่ะหลังบ้านเราเยอะแยะ
นี่ไงตรงนี้ก็มี พอยัง
เอาไปอีก
สามต้นไม่พออ่ะ
เอาไปเถอะจะกี่ต้นก็เอาไปเยอะๆนู่น หลังบ้านเรางามๆ
เยอะๆ ไหนงามๆเดี๋ยวไปดูสิ นี่เหรอ ตัดแล้วมันจะแตกออกมาใหม่ปะ
โอ้ยมันเป็นดงเป็นดานไปลูก ต้องไปห่วงมันหรอก แม่ถอนทิ้งเยอะแยะ ฮะ อะไรอ่ะ มะละกอเหรอ เออใช่ เป็นสันดอนก็ได้ แล้วก็ว่ามันวันนั้นไปถามมันบอกเข้าไปในซอยบ้านยายไปเก็บ บ้านผมก็มีผมไม่เก็บ ไม่ต้องไปคิดอะ ใครมานั่นอันนี้มันต้องตม ตรงนี้ลูกยาว ต้มตำได้มะละกอแบบนี้กรอบ
ได้
แกงส้มก็ได้นะ
มา หลายอันอยู่ เพียบเพียบเพียบ เพียบพอวะ
อันนี้ตำส้มตำอร่อย
พอวะ ไปถามแม่ดีกว่า ถามผู้รู้
มะละกอนะมันเหมือนจะลงจานได้ป่ะอันนี้มันสั้นนะ
ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ
อันนี้ก็ลูกยาวอันนี้
ชุบชุบชุบ โอ้โห นี่เป็นดงนี่เป็นดง
โอ้
พอยังอะแม่
เออเอาไปเถอะแล้วแต่คุณ
แล้วต้มทั้งอย่างนี้เลยเหรอหรือว่า
ล้างก่อนแล้วก็ต้ม
ต้มทั้งก้านนี่เลยเหรอ
ทั้งก้านทั้งเกินที่จริงก็ต้องเอารากด้วยมึงจะกินแก้อะไรล่ะ จะไปรู้มึงจะไปรู้
ไม่ได้แก้อะไรอยากกินเฉยๆไม่ได้เหรอ
ได้มันก็ล้างเลือดล้างปอดล้าง อะไรได้พวกเนี้ย ใบชะพลูมันดีทั้งนั้นแหละ
โอเค ต้ม เดี๋ยวไปต้ม เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ตะกร้อสักแมตช์ปะล่ะ
จอดรถนิดเดียว จอดเอาของหน่อยเดียวมันยังออกมาว่าเลย โซนเนี่ยสะอาดก็สะอาด ซอยอื่นนะขี้หมาขี้อะไรเยอะแยะ ยายน้อยยังพูดเลยโซนบ้านยายน้อยเนี่ยสะอาด ว่ามีตรงไหนมาสะอาดซอยบ้านเราอะ ไม่มีหรอก
ต้องตัดก้านทิ้งก่อนแม่
บอกไม่ต้องตัด บอกให้ต้มอย่างนั้น ล้างอย่างเดียวแล้วก็ต้ม จะตัดก้านออกทำไม เขาเอารากด้วยซ้ำเขาต้ม แต่นี่แม่ขี้เกียจไปนั่งล้างให้แกรากเลิกอะ จะต้มกินแค่นั้นแหละ แกจะกินอะไรนักหนาแก้อะไรแก แต่กินใบมันดีกว่านะพูดถึง
ถ้ากินใบก็กินใบอย่างเดียวเลย
กินได้ทุกวันน่ะมันจะดี มันก็ล้างพิษในร่างกายเรานี่แหละ ล้างจืดก็ดี ถ้ามีมะนะต้มกิน แต่แม่ไม่เอา ขี้เกียจกิน กินข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็พอละ พอแล้ว มันไม่สกปรกอะไรมากหรอก ล้างใส่สายน้ำก็พอแล้ว แล้วก็เอาหม้อขาวๆ อะต้ม
จุดจุดจุด
เออ แล้วมีอะไรกินไหม
ฮะ
หิวข้าวเหรอลูก น้องกินไข่ไหม ยายทำไข่ให้ กินครับ โอเคครับ <laughs> ถึงไหนแล้วอะ ครับ ครับ เดี๋ยวยายทำไข่ไว้ให้ โอเคครับ โอเคครับ
ทิ้ง วัด วัด ก้านยาวๆอย่างนี้เหรอแม่ใส่เนี่ย
เออใส่ไปอย่างนั้นแหละ กินทั้งก้านน่ะดี
ดอกอัญชันเมื่อก่อนเอามาจากไหนอะ
เด็ดมาจากนู่น
บ้านไหน
เด็ดมาจากบ้านคนอื่นเขา
เหรอ
ทำไมจะกินหรือ
เปล่า ถามดู เห็นเมื่อก่อนแม่เคยต้ม
เอาก็ต้มกิน นึกมันมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ต้มกิน มันก็ดีดอกอัญชัน มันเป็น
เห็นแล้วอยากกินเมี่ยงเลย
เมี่ยงมันก็กินเมี่ยงปลา จะกินเมี่ยงอะไร
เปล่าเห็นใบชะพลูแล้วอยากกินเมี่ยงคำ อยากกินยำแหนมด้วย
โอ้นึกจะกินสมุนไพรเนาะ
มันก็ออกไปซื้อ
สมุนไพรสมุนไพร
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพอไม่เห็นก็ไม่อยากละ
ทุกวันนี้นะสมุนไพร ก็ จะกินกันซะเป็นสำเร็จรูปแคปซูล
อืม
สบายสะดวก
แต่กินผักมันก็ดี วันไหนซื้อปลาทูมาทำเมี่ยงกินก็ดีเก็บใบชะพลู
วันนี้อ้วนกลับไป
เอากลับแล้วเหรอ
พ่อไปรับ
เออเออนั่นแน่สงสารเด็กโอ้ยจะตะลอนตะลอน
วันนี้รถอยู่ก็เลยไป พ่อไปทำงาน
โอ้ยกว่าจะถึงบ้านน่าสงสาร6 โมงเกือบ
พ่อไปทำงานเลยไปรับเลย
6 โมงกว่า
เขาบอกว่ายน้ำสนุกมาก
เนี่ยวันไหนเรานั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไปรับเขาวันศุกร์พาไปเที่ยวมั่ง้
ไม่ได มันไม่ได้นี่แม่มันก็เลิก5:30ไปรับได้ตรงไหน
อืม
ไม่มีรถ วันนี้พ่อมันเลิก
กูเช็คก่อน
เมื่อก่อนเหมือนกัน
ไว
กูเช็คก่อน
ป้องอะไปรับวันศุกร์ไปเสร็จก็พาไปเดินห้าง
เขาบอกว่า
กูเช็ครสชาติก่อน
ไปหาอะไรกิน
ยายวันนี้ว่ายน้ำสนุกมากเลยครับเขาบอก
ส่วนหลังบ้าน
แน่ มีความสุขเลยสดชื่นได้กลับมาเล่นโทรศัพท์
สนุกมากเลย
อืม
ว่ายน้ำที่โรงเรียน
เออ โอเคอยู่ เยี่ยม
อันไหนก็ได้หม้อขาวที่แม่ ตั้งไว้
หม้อขาวอ้าวอันนี้ อ้าวลืมถามเลยใส่น้ำแค่ไหนวะเนี่ย เต็มทั้งก้านเลย
ว้าว
เติมน้ำ ทำอะไรก็ได้อย่าลืมเติมน้ำ เอ้ยวันนี้อ้วนไม่เยี่ยวแตกก็อ้วน
สนุกมากเลยยายเพราะว่าว่ายน้ำพ่อไปรับ พ่อเลิกไวที่แรกไปสัมมนาเอารถไว้ เห็นมีรถเลยได้ไปรับ สนุกมากเลยยายแบบเสียงเจ้าเจ้ามาในรถ ถามลุงว่า มันนอนไหมในรถไม่นอนเขาบอกเล่นมากับเพื่อนนั่นแหละแต่คงจะอั้นเต็มที่แล้วมัน น่าจะเลี้ยวเข้าซอยพอดีเลยแหละ
อืม
เพราะมันยังเพิ่งจะโจ๊กอ่ะ พอมันอั้นมันก็ฉี่เยอะ
พอถึงบ้านแล้วสบายใจแล้วเหรอ
เออพอถึงว่าน่าจะรถเพิ่งจะเลี้ยวเข้าแหละเพราะว่ามันยังหยดหยดอยู่ขากางเกงอยู่ ถ้ามันนานมันก็ไม่หยด
ไหน
พอแม่น้ำ
พอแล้ว
สบายใจเลย
ต้มสัก20 นาที
ใช้ไฟกลางอ่ะ
เออ โอ้โหทำไมมึงจะถ่ายให้ใครดู
แล้วนี่แกงจืด
อืม
หมูยอมันเป็นเอ็นเหรอ
เป็นเอ็นใส่ผักใส่อะไรพร้อม
อือหือ
มาไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่เหรอ
เปล่า
อันเก่าเหรอ
เปล่ากึกเลย
นึกก็ซื้อมาใหม่ เย็นจะกินอะไรอ่ะไข่ดาวพอไหมอ่ะ
พอ
เดี๋ยวแม่ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
ก็พอนี่ไงมี น้ำซุปแล้ว
เอาแม่ก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินเฉยๆ
อืม
ก็เอาน้ำซุปนี่แหละ
อืม
เธอกินข้าวไปสิ
เออ20 นาทีเจอกัน สำเร็จ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง อ้าว แม่กูมาหยอดใบเตยไว้ให้ เออก็ดีก็ดีเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ลองชิมซะหน่อย ต้องลอง ชึบ เมื่อกี้เรียบร้อย โดน โดน โดนฝาร้อนไปหนึ่งดอกพองเลย นี่ชึบ ชึบ ล้างซะหน่อย อึ๊บ ขึ้น อึ๊บ เดี๋ยวที่เหลือรอเย็นก่อนแล้วค่อยใส่ขวดโอเค รอมันเย็นก่อน ร้อนๆไม่ไหววะ คลิปนี้ถือว่าจบแค่นี้ สำเร็จแล้ว น้ำใบชะพลู เขียวนี่ไหมล่ะ น้ำใบชะพลู จาก สภาพนี้ กลายมาเป็นสภาพนี้ เดี๋ยวรอใส่ขวด รอมันเย็นก่อนแล้วค่อยใส่ขวดเก็บไว้กิน โอเค จบแค่นี้พอ